เดอะ การ์เดียน สื่อของอังกฤษ ตีข่าวเอริค เทน ฮาก ได้คุมแมนยูต่อ หลังจากยอมฟังแผนของเจสัน วิลค็อกซ์ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคในวันที่ลงเล่นเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงดำ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เอริค เทน ฮาก ยังได้เป็นผู้จัดการทีมของแมนยูต่อไป เป็นเพราะเขายอมรับฟังการเสนอแนะด้านแท็กติกจากเจสัน วิลค็อกซ์ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคตามรายงานของเดอะ การ์เดียน สื่อของอังกฤษ เจสัน วิลค็อกซ์ ได้รับตำแหน่งดังกล่าวเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยหน้าที่ของเขาคือการสร้างวิสัยทัศน์การเล่นที่เหมาะสมให้กับทีมทุกระดับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นผู้อำนวยการด้านอะคาเดมี่ให้แมนซิตี้ด้วย ทั้งนี้เดอะ การ์เดียนระบุว่า วันที่แมนยูเจอกับแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนั้น เจสัน วิลค็อกซ์ เสนอกับเอริค เทน ฮาก ว่าให้ใช้บรูโน่ แฟร์นันด์รับบทกองหน้าขัดตาทัพหรือฟอลไนซึ่งถึงแม้เอริค เทน ฮาก จะคิดว่ารัสมุส ฮอยลุนเป็นตัวเลือกที่ดี แต่เขาตัดสินใจว่าข้อเสนอของเจสัน วิลค็อกซ์คือแท็กติกที่ดีที่สุด เพราะการให้บรูโน่ แฟร์นันด์รับบทกองหน้าขัดตาทัพ มันน่าจะแก้สไตล์ของแมนซิตี้ที่เน้นการครองบอลเป็นหลักได้ สุดท้ายแล้วแท็กติกนั้นส่งผลดีอย่างมากกับแมนยู เพราะบรูโน่ แฟร์นันด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างเช่นการผ่านบอลให้คอบบี้เมนูทำประตูหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ ให้กับทีมก่อนที่ทัพปีศาจแดงจะเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง การที่เอริค เทน ฮาก ยอมใช้แผนของเจสัน วิลค็อกซ์ทำให้เซอร์จิม แรดคลิฟ เจสัน วิลค็อกซ์ และเซอร์เดฟ เบรลฟอร์ด สามผู้บริหารชุดใหม่ของแมนยูประทับใจ ที่กุนซือชาวดัตช์มีความยืดหยุ่นในการทำทีมมอที่ดี รวมถึงมองว่าเอริค เทน ฮาก สามารถทำงานภายใต้โครงสร้างแบบใหม่ที่พวกเขาคิดจะนำมาใช้กับแมนยูได้ จนสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเอริค เทน ฮาก ได้ทำทีมต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ